สวัสดีครับ วันนี้มาดูช่างครับ ช่างกำลังทำบ้านรีโนเวท บ้านสองชั้น อยู่หนองปรือครับผม พัทยาหลังนี้ครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ นี่ครับ ช่างกำลังทำอยู่ นี่เราจะปูกระเบื้องให้ตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้ทำฝ้าเสร็จเรียบร้อย ทำฝ้า อันนี้แล้วก็ ทำเป็นปูนนะครับ ปูนเนี่ย อันนี้ก็เป็นปูน นี่ก็จะปูกระเบื้องให้ ปูกระเบื้องให้นะครับ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในบ้านครับ สวัสดีครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> อ๋อไหนดูข้างหลังหน่อยดิ
จะอยู่เย็น
โอ้โห ข้างหลังก็จะปูกระเบื้องนะครับเนี่ย ปึ๊บ นี่ก็เป็นปูน โอ้ใส่บล็อกแก้วด้วย เนี่ยเก็บข้างบน มีฝ้าให้ด้วย โอเคเลยอ๋ออันนี้ก็จะเป็นปล่องลมใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ปล่องลม นี่อันนี้ก็จะปูกระเบื้องให้ นี่ช่างทำอยู่ครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มปูกระเบื้อง
อ๋อพรุ่งนี้ก็ปูกระเบื้องใช่ไหมครับหน้าหลัง นี่เราก็ใส่คิ้วให้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นกระเบื้องนะครับเนี่ย เป็นกระเบื้อง สวัสดีครับ ซื้อของมาฝาก
ครับผม
<laughs> ดูข้างบนบ้านดิ
กำลังใส่ ลูกบิด
อ๋อใส่ลูกบิดแล้วครับ นี่สีอะไรเรียบร้อย อ๋อเจาะใส่ใหม่หรือว่ายังไงครับ
ไม่มาใส่ใหม่ครับ
อ๋อลูกบิดตัวเนี้ยนะ
ครับผม
มันตรงรูเดิมมันไหมอ่ะ
เอาไปเทียบดูแล้วใกล้เคียง
อ๋อใกล้เคียง
บาทใส่
อ๋อ นี่ใส่แล้วใช่ไหมครับ นี่ โอ้ยลูกบิดสุดยอดแล้ว มาตรฐานนะครับเนี่ยมาตรฐาน เป็นลูกบิด นี่ ดูครับ ดูห้อง นี่ช่างกำลังใส่ลูกบิดนี่ ถอดลูกบิดออกใส่ใหม่นะครับนี่ ห้องน้ำ นี่ครับข้างบนนะครับ นี่ครับเราก็ทำให้นะครับอันนี้เป็นกระเบื้องนะครับติดนะครับล้อมรอบนะครับนี่ครับ พื้นเราก็ปูให้ใหม่นะครับผมเนี่ยพื้นปูให้ใหม่ นี่เลย พื้นเราก็ปูให้ใหม่มีตู้ด้วยนะครับ ตู้ในห้องนอน นี่ครับ ประตูเปิดได้สองด้านนะครับ นี่ แบ่งโซนให้อย่างดีนะครับสุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ ตู้ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะครับ อาบน้ำเป็นกระจกนี่ครับ เราเก็บรายละเอียดอีกทีนึงครับตรงนี้มาดูช่าง กำลังทำงานอยู่ เชื่อไหมครับ นี่ครับสีจำจำ สีจำจำสีจำจำ นี่อันนี้ก็ ทำมาแล้ว ปูมาแล้ว ข้างหน้าแล้วเราก็ปูกระเบื้องให้นะครับเนี่ย ปูกระเบื้องให้ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องให้ลงรถ ตรงนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทำฝ้าทำอะไรให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะโป๊นะ โป๊ ทาสี
กินเบียร์ไหม
นี่
จำไม่ได้ว่าโอ้โหกินเบียร์ กระเบื้องเวลาที่ส่งไปมันไม่ได้มันจะละใกล้เคียง
นี่ครับแล้วก็ใส่รางน้ำเนี่ยรางน้ำให้
มันเป็นกระเบื้องแบบ
คือรางน้ำเป็น PVC นะครับไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับจะดีกว่าเหล็กนะครับ ทำท่อให้ปึ๊บเนี่ย ฝั่งนี้เราก็ ทำให้มันเป็นปูนนะครับแล้วก็ฉาบเรียบให้ฉาบสองฝั่งเลย ซ้ายขวาแล้วก็จะทาสี นี่เลยครับ
มาแต่เดี๋ยวมันก็จะไปกดทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะ
นี่ สองชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับอยู่หมู่บ้าน
โอ้อย่างสวยเลย
<laughs> อย่างสวยเลยใช่ไหมครับ
อย่างสวยเลย
สวยไหม
โอ้โหมาดูแล้วอย่างสวยเลย
<laughs> มาดูเราอย่างสวยเลย
สวยจริงอยู่
สวยไหม สวยเลยใช่ไหมคะโอ้ทำใหม่หมดเลยเนาะ
สวยจริง
ไม่เหลืออะไรเก่าเลย เหลือแต่โครงสร้าง
สวยจริง
จะทำ
ไม่ได้
<laughs> นี่ สองชั้นนะครับ อยู่หนองปรือนะครับพัทยาครับบ้านหลังนี้ครับ แสนสุขทาวน์หนองปรือ2ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวเสร็จอีกทีเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ดูนะครับ สวัสดีครับ